สวัสดีครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์แล้วกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ5คำพูดที่ว่าอ่ะไม่ควรพูดอ่ะคุณพูดแล้วมันก็จะเจอแต่เรื่องไม่ดี ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเป็นตามหลักความเชื่อที่เขาบอกว่าไม่ควรทำครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีซึ่งมีคำดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับคำแรกคือคำว่าทำไม่ได้สำหรับคำว่าทำไม่ได้เขาบอกว่าเราไม่ควรพูดว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่าจะเป็นเหมือนการปิดกั้นตัวเองออกจากสิ่งเหล่านั้นปิดกั้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและคำพูดจะกล่อมให้เราไม่สามารถทำได้จริงๆไม่มีความมั่นใจกลายเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จครับ ต่อมานะครับก็คือคำว่าขี้เกียจ สำหรับคำว่าขี้เกียจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพูดขี้เกียจบ่อยๆจะเป็นการสะกดจิตให้ตัวเราเนี่ยเริ่มขี้เกียจเข้าจริงๆจะเริ่มรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรมีแต่จะอยากอยู่เฉยๆซะมากกว่านะครับ ต่อมานะครับก็คือคำว่ายาก เวลาที่เราพูดคำว่ายากออกจากปากเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบบทำให้สิ่งนั้นเป็นไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆและทำให้เราเหมือนจิตเราเหมือนแบบยากขึ้นแบบไม่มีสิ้นสุดนะครับและลดความสามารถของเราลงมานะครับ ต่อมานะครับก็คือคำว่าท้อ เวลาเราเปล่งคำนี้ออกมาคำว่าท้อนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็น ตามหลักคือจะทำให้พลังกายและพลังใจเราถดถอยลงไปทันทีเหมือนเป็นการสร้างกำแพงสูงๆขึ้นมาในใจของตัวเองที่มองขึ้นไปก็ไม่เห็นแม้แต่ปลายกำแพงมันทำให้รู้สึกว่าท้อจริงๆ ต่อมานะครับคำสุดท้ายเลยนะก็คือคำว่าเหนื่อยครับเขาบอกว่าเมื่อเราพูดคำนี้มาเนี่ยร่างกายก็จะตอบสนองต่อคำพูดของเราทันทีจากที่มีแรงกลับอ่อนแรงลงไปในทันทีและยิ่งรู้สึกว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆ นี่ดูไปแล้วเอานี่ในการไหนๆก็ไหนๆผมก็จะแถมนะครับสำหรับต่อมานะครับก็คือการแบบ5คำพูดที่ควรพูดบ่อยๆแล้วเขาบอกว่าชีวิตจะดียิ่งขึ้นนะครับก็คือ1คือคำว่าขอโทษครับ สำหรับคำว่าขอโทษคำนี้เป็นคำที่ควรพกติดตัวไว้เลยเพราะการอาศัยอยู่ร่วมกันในสังคมได้ต้องรู้จักสำนึกผิดก็รับผิดชอบในความผิดถูกก็เข้าใจในสิ่งที่นั้นครับหรือแม้แต่การทะเลาะกันบางครั้งการขอโทษเนี่ยก็ทำให้ปัญหาแก้ไขได้ง่ายขึ้นดังนั้นคืออย่าอายที่จะขอโทษนะครับต่อมานะครับก็คือคำว่า ฉันโชคดีเขาบอกว่าการบอกตัวเองด้วยคำพูดดีๆที่มีความหมายดีๆเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการสะกดจิตทำให้เรามีแต่แรงดึงดูดที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้าหาเราเช่นโอ้โชคดีนะที่อะไรหรือว่าโอ้วันนี้โชคดีจังโอ้โหอากาศดีพอดีเลยฮะทำให้งานออกมาราบรื่นเห็นไหมแค่เราพูดในสิ่งดีๆก็จะมีแต่เรื่องดีๆครับ ต่อมานะครับก็คือคำว่าขอบคุณขอบคุณนะ สำหรับคำว่าขอบคุณเนี่ยเขาบอกเป็นคำพูดที่มีพลังบวกสูงและยังช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้คุณเรื่อยๆถึงแม้บางครั้งเนี่ยที่คุณจะต้องพบเจอกับสิ่งที่คิดว่าไม่ดีคุณก็ควรจะขอบคุณเพราะมันเป็นบทเรียนให้คุณได้ดีมากๆครับ ต่อมานะครับก็คือคำว่าฉันไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรแหละสำหรับว่าคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็คือแน่นอนครับใครๆก็ทำที่มีความผิดพลาดกันได้ที่มีแบบว่าไม่ถูกต้องได้หรือว่าแบบเราไม่มีใครตั้งใจครับดังนั้นถ้าเกิดพูดคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยก็เป็นเหมือนการให้อภัยตัวเองไม่ยึดติดกับอดีตแล้วก็กล้าที่จะ move on ต่อไปนะครับสุดท้ายคือคำว่าฉันทำได้ ก็คือทำได้นั่นแหละครับเขาบอกว่าการพูดคำนี้บ่อยเนี่ยจะเป็นพลังบวกให้แบบคุณเนี่ย สามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จเพราะตัวคุณเชื่อว่าจะทำมาได้จริงๆและเมื่อคุณคิดว่าได้ความมั่นใจพลังงานต่างๆก็จะถูกขับออกมาและผลักดันให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องของ5คำที่เหมือนแบบโบราณเขาถือแล้วก็บอกต่อๆกันมาก็ลองไปปรับใช้กันดูนะและผมยังแถมเรื่องของ5คำที่ควรจะพูดเพื่อเป็นการแบบทำให้ตัวเองเนี่ยมีแรงบวกขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ